เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดแต่งกิ่งฝรั่งนะครับผม ก่อนอื่นเลยให้ดูที่คู่ใบนะครับผม หรือเขาเรียกว่าข้อนั่นเอง นับจากใบที่เริ่มเป็นใบที่ค่อนข้างสมบูรณ์หน่อย ใบเล็กๆแบบเนี้ยข้างล่างเนี่ยไม่นับนะครับผม เพราะมันสังเคราะห์แสงอะไรไม่ค่อยได้ เราก็จะนับประมาณ สี่ถึงห้า คู่ใบแล้วแต่ความสมบูรณ์ อย่างตัวเนี้ย กิ่งยาวแล้วเห็นไหมครับ กิ่งยาวแล้วเขาสะสมอาหารได้ดีมาก ตัวนี้ผมปล่อย พักต้นเขาไว้ เพื่อให้เขาฟื้นฟู ฟื้นฟูตัวเอง เพราะว่าหลังจากเอาผลผลิตมาพักใหญ่แล้ว เห็นไหมครับ นี่ตัดแต่งไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมานับกันครับผม โดยการนับ ประมาณ สี่ถึงห้า คู่ใบ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เอาตรงปลายใบที่สมบูรณ์ที่ก็จะอยู่ประมาณช่วงที่ห้าครับผม แล้วก็จะไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดยาวจนเกินไปเนี่ย อย่างกิมจูเนี่ยเขาก็จะจะหักง่ายครับผม ทีนี้เราก็จะตัด ชึบ อ่า คู่ใบเล็กๆข้างล่างนี่ก็เอาออกได้ครับผม อย่างตัวนี้นับขึ้นมา ตัวนี้เป็นกิ่งเล็กก็ประมาณ สามสี่ คู่ใบก็ได้ครับผม ถ้าเกิดยาวเกินไปแล้วเขาจะหักง่าย อย่างตัวนี้เหมือนกัน เอาใบเล็กๆออกให้หมด ใบเล็กๆใบเหลืองๆเนี้ยครับ ใบเหลืองๆแต่งออก เพื่อใบเขาเก่าแล้วอะไรแล้วก็จะไม่มีประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงแล้วครับ แล้วก็จะเปลืองอาหาร นี่ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จริงๆยาวขนาดนี้ก็คู่ใบที่สี่ก็ได้ครับผม คู่ใบที่สี่ก็แล้วกัน เรียบร้อยครับ อย่างตัวนี้กิ่งใหญ่ตัวนี้ เอาใบที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ออก เพื่อป้องกันโรค และป้องกัน การหลบซ่อนของแมลง นับคู่นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้กิ่งใหญ่หน่อยก็ปล่อยยาวขึ้นมาอีกนิดได้ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับผม ใบนี้เขาก็จะ สมบูรณ์กว่าข้างล่างครับ ก็จะมีพื้นที่ให้การ เบ่ง เบ่งยอดออกได้พอสมควร ชึบ <laughs> นี่ก็ตัดเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้เอาห้า แล้วแต่ความสมบูรณ์ครับผม ไม่จำเป็นต้องเป๊ะ บางคนสามก็ได้ครับ ถ้าเกิดข้อใหญ่แล้วก็มีใบสมบูรณ์ที่ค่อนข้างเยอะก็สามก็ได้ สี่ก็ได้ แล้วแต่ ครับ